สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้พบคุณวันนี้นะคะ ดิฉันพิมพ์สิริสุทธิวิวัฒน์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพูดเกี่ยวกับการตลาดแบบหนึ่งที่เรียกว่าการตลาดแบบดึงดูดค่ะ หรือว่า attraction marketing ค่ะ ดิฉันเองเป็นคนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ ในแบบเดิมๆมาก่อนค่ะ ครั้งแรกที่ฉันทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ ดิฉันก็ทำตามที่upline สอนทุกอย่างเลยค่ะ list รายชื่อคน100คนค่ะ ไป hotel meeting ค่ะ ชวนคนเข้า hotel meeting ชวนคนเข้า center โทรหาผู้มุ่งหวัง100รายชื่อ โทรหาญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ไปหาผู้มุ่งหวังจนดึกดึกดื่นดื่นค่ะ กว่าจะกลับบ้านตีหนึ่งตีสองแต่คุณเชื่อไหมคะ 1-2 ปีแรกดิฉันแทบไม่มีรายได้เลย หลายท่านอาจจะรู้แล้วว่าดิฉันต้องล้มเหลว ถูกปฏิเสธมากมาย จนสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย สามารถมีรายได้ค่ะ แต่ทีมงานที่เข้ามาในองค์กรค่ะ หลายๆคนล้มหายตายจากไปค่ะ เพราะเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ค่ะ ไม่สามารถที่จะเจอคำปฏิเสธมากมายทำโดยที่ไม่มีรายได้ มีแต่รายจ่ายค่ะ ฉะนั้นดิฉันจึงมองหาวิธีการอะไรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ พร้อมทั้งทีมงานเราประสบความสำเร็จด้วยค่ะ ดิฉันเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จคนเดียวเนี่ยค่ะ มันไม่ work หรอกค่ะ เราต้องประสบความสำเร็จเป็นทีมค่ะ ฉันจึงได้พบค่ะ การตลาดแบบดึงดูดเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าหลักการตลาดแบบนี้ค่ะ มันสามารถดึงดูดผู้มุ่งหวังเข้ามาหาเรา โดยที่เราไม่ต้องโทรหาใครค่ะ ไม่ต้องไปตามตื้อตามง้อใครค่ะ คนเราเขาก็ไม่ชอบให้เราไปตื้ออยู่แล้วค่ะ บางครั้งเขายังรำคาญเราด้วยถูกไหมคะ ฉะนั้นค่ะ ถ้าท่านอยากเปลี่ยนมาเป็นแบบดิฉันค่ะ ตอนนี้ดิฉันไม่ต้อง list รายชื่อค่ะ ไม่ต้องโทรชวนใครค่ะ ไม่ต้องออกไปตามตื้อใคร ไม่ต้องโดนคำปฏิเสธค่ะ ตอนนี้ดิฉันทำธุรกิจเครือข่าย มีรายได้แล้วก็ยังมีความสุขด้วยค่ะ รายจ่ายที่ต้องออกไปข้างนอกมากมายอย่างเงี้ยค่ะ ที่เคยต้องเสียรายจ่ายเยอะแยะค่ะ ตอนนี้ก็แทบไม่มีรายจ่ายเลยค่ะ ถ้าทุกท่านอยากรู้นะคะว่าวิธีการนี้เป็นยังไงค่ะ ดิฉันยินดีแบ่งปันค่ะ จริงๆข้อมูลนี้ค่ะ บางคนเขาต้องซื้อด้วยเงินหลักหมื่นหลักแสนค่ะ แต่วันนี้ค่ะดิฉันให้คุณเรียนรู้ฟรีค่ะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาสนี้กรอกข้อมูลไว้ที่กรอบด้านล่างค่ะ แล้วพบกันในวิดีโอฉบับต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ